อย่างนี้มันก็ยากอ่ะพี่ว่า มัน มันยากอ่ะมัน คือถ้าทีแรกเราทำไม่ดีคือคนมันก็ไอ้นี่ไงเราต้องปิดไปก่อนเปล่า ถ้าเอาแข่งกลับมาผมว่ายังไงคนก็รันผมว่าช่วงนี้ ความรู้สึกผมผมมองว่าเราควรควรพับโปรเจกต์นี้ไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดอีกทีในในชื่อโปรเจกต์ใหม่ ชื่อมันเสียแล้วผมคิดว่าน่าจะใช่ รอเปิดหลังปีใหม่ ผมว่ารอรอทำแบบดีๆดีกว่ามั้งผมว่าแบบเปลี่ยนเป็นอีกชื่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ลองรถตำรวจใหม่ไหม
ว่าไงนะ
ลองรถตำรวจใหม่ไหม
ได้เอามาดิ
สี่แปดอ่ะ
จริงพี่ควรพักรอเปิดอีกรอบสักพักใหญ่ๆใช่ใช่มันควรเป็นอย่างนั้น
คันนี้ดีนะ
ก็ถ้ามันดีตั้งแต่เปิดใหม่ๆมันก็จบแล้วอะถูกปะ
ก็ใช่
อืมถ้าระบบอะไรทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เปิดตอนแรกอะทุกอย่างมันก็ไปไกลแล้วอะพี่ว่า
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือระบบมันดีแล้วนะแบบทุกอย่างอ่ะมันแก้หมดแล้วอ่ะเบิ้งบั๊กหรือแบบว่าอะไรก็ตามอ่ะ อะไรที่ขอไปลิสลิสให้แก้เขาก็แก้เลยอ่ะ ต้อง มันเก็บเข้ากระดาษธรรมดาได้ด้วย
ใช่เหรอ
นี่ไง ไม่เหลือก็เบิกกระดาษธรรมดามั้ง
ลองโปรโมทไหมเฮียผมว่า ผมว่ายากแล้วผมผมว่ายากแล้วทุกคนมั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 นกู่ไม่กลับละผมมีแผนก็คือปิดไปก่อน
ใช่มันเบิกได้อะ โดดว่ามันมาห้าทุ่มตรงใช่ไหมอ่ะ
ใช่
วันนั้นหนูเคยไปโดดมาทีนึงอ่ะแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อคือวันนั้นแค่โดดลงไปถึงเฉยๆอ่ะ
ผมว่าต้องปิดไปก่อนแล้วเปิดอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อใหม่ เปลี่ยน
มันโดดแล้วมันทำอะไรต่ออะ
ปรับเปลี่ยน ยู ไอนิดๆหน่อยๆก็น่าจะระบบ
เก็บของเหรอ หรือว่าตีกันใช่ไหมถ้าใครแพ้
ระบบเดิม ใช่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 
ปะ แล้วพี่จะชนะไหม พี่เคยชนะไหมที่มันโดดลง
อะไรนะ ไม่เคยไม่เคยแพ้แพ้ยาวๆเลย
ไม่เคยชนะเหรอ อ้าว
แพ้ยาวๆแพ้ยับ ตอนนี้คนเที่ยวเยอะ ผมถึงบอกไงว่าผมจะพับโปรเจกต์นี้รอปิดเทอมแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่
นี่ไง
ผมว่าผมจะพับไว้ก่อนมามามาลงมาลงเล่นด้วยกันแบบใกล้ๆเลยไม่น่ามีคนเล่นหรอก
มัน แล้วในร้านค้าปกติมันมีไอ้อย่างอะร่มชูชีพอะยังไม่มีปะ
ตอนนี้เหรอ มันไม่มีแต่ว่ามันมีให้ฟรีนะ
หมายถึงว่าในร้านค้าสิ แบบว่าเผื่อแบบไปโดดเองอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกอะ
ในร้านค้า ใช้ใช้ชื่อ เอส ดี น่าสนุก ผมไม่น่ายังไม่รู้เรื่องแผนในอนาคตแต่ผมรู้ถึงปัญหา
ในเขามาเป็นตี้แน่เลยเนี่ยเขาใส่ชุดเหมือนกันอะ
แต่ผมรู้ถึงปัญหาตอนนี้ก็คือ มัน คือมันเละมันเหมือนมันมีโอกาสแค่รอบเดียวรอบแรกจำได้ปะที่เราทำได้สามร้อยห้าสิบอะจำได้ปะ
อันนี้ตอนแรกอะ ไอ เห็นจอก่อนเริ่มไหมที่มันขึ้นลงข้างๆจออะใหญ่ๆอะ เห็นไหม
เห็นทำไมเหรอ
ตอนแรกมันขึ้นแบบนั้นนะค้างไว้จนกว่าจะเริ่มแต่หนูบอกว่าให้ให้เอาไปปรับแบบเล็กๆข้างจออะ ดีกว่าไหม
แล้วเป็น
นี่ไงตอนนี้ที่มันอยู่จอข้างขวาเห็นปะ
เห็นเห็น
นั่นแหละก็เขาปรับแก้ แต่เขาก็แก้ให้เลยนะแบบว่าวันนั้นเราก็แก้เลยอะ ถ้ามีมีแค่นี้เราก็น่าจะชนะได้อยู่นะ
เพิ่งกลับมาเล่น เอส ดี ล่าสุดพอก่อนเลยครับเติมห้าหมื่นเดือนปิดเจ็บมาก
ถ้าออกไปมันก็เข้าใหม่ได้นี่ใช่ไหม
เอส ดี ล่าสุด เอส ดี ใครบริหาร สองเดือน โอ้พี่ก็พี่ก็เติมไปหลายหมื่นเหมือนกันนะ ทุกที่อ่ะที่ไปเล่น ถ้าดูแนวแนวแนวใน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 อนาคตในอนาคตในอนาคตในอนาคต ผมว่าเราอย่าไปเดินสวนกระแสเลยเชื่อผมดิ ปิดก็บอกว่าปิด
มีเพลงอะไรแนะนำไหม
อืมเพลงเหรอไม่มีเลยอะ ทำไมเหรอ
เปล่าหนูอยากฟังเพลงแต่หนูไม่รู้ว่าจะฟังเพลงอะไรดีอะ
หมายถึงชื่อครับเฮียมันเสียไปแล้วอ๋อใช่ใช่ใช่ ก็เราก็ต้องพูดตรงๆว่าเจ๊งอ่ะเฮียเจ๊งตรงที่ว่าเราแก้ไม่ทันตอนที่คนมาเยอะๆจำได้ปะ อืม พี่ต้องเชิญชื่อเมือง บางคนเขาตั้งใจจะมาลงที่นี่แต่พอเปิดแรกๆเจอบั๊กเจออะไรแล้วปิดปรับปรุงคนน่าจะหาย อืมมันต้องปิดปิดไปพักใหญ่ๆเลยอะเราก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเจ๊ง เจ๊งในที่นี้คือ เราแก้ไม่ทัน ช่วงแรกคนมาเยอะทุกคนก็เห็นคนมาเยอะมาก ไอบอลยังบอกเลยว่าเมืองรันแล้วดิแต่ระบบมันไม่ทันว่ะมันมันสายเกินไป แล้วมัน timing มันบวกกับเมืองใหม่ๆมันเปิดขึ้นมาช่วงที่แบบว่าเราแก้ไขเมืองใหม่ๆมันเปิดขึ้นมาเยอะ ก็เลยทำให้แบบมันไม่ทันไม่ทันก็คือไม่ทันผมว่า อืม ก็ไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรหรอก ผมคิดว่ามันไม่ไม่เป็นไรหรอกมัน ตอนออกตัวเราทำได้ไม่ดีพอใช่คนก็เลยไปติดลมบนเมืองอื่น ตอนนี้คือผมก็พยายาม กลู่แล้วอะแต่มันไม่กลับจริงๆอะมันมันต้องปิดอะ แล้วไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นแล้วก็ เอาระบบนู่นนี่นั่นมาเพิ่มเอาเวลาไปทำเพิ่มทำนู่นนี่นั่นแล้วค่อยเปิดทีเดียวเนาะ อย่างนั้นน่าจะโอเคกว่า
วันนั้นหนูโดดร่มหนูลงเสียงสวยเลยนะหนูโดดร่มเก่งมากไม่อยากจะคุยหรอก
นี่ไง สองสองไงหนูกับพี่เจอกับเขาสองคน
ได้ไหมไปคุยไหมล่ะว่าเล่นสองสองไหม
อะไรนะ
ไปคุยกับเขาไหมล่ะว่าเล่นสองสองไหม
อืมได้หมดอะ
มาสิมาสิ
งอมไหวเฮ้ยเซ็งว่ะ แต่ก็ยังว่าแหละไอ้เหี้ยมัน มันไม่ได้ก็คือไม่ได้เรา ถามว่าขาดทุนไหมก็ ก็ขาดทุน ยับ
เขาบอกว่าได้เล่นสองสองกัน
โอเคตามนั้นแหละหลอกเอาเงินคนแล้วก็ปิด
อันนี้คือต้องได้แล้วนะถ้าสองสองเนี่ย
หลอกเอาเงินคนแล้วก็ปิดพ่อมึงอ่ะกูยังไม่ได้ขายเหี้ยอะไรสักกะบาทเลยเสียกันไปตั้งหลายแสนไอ้เหี้ยสองแสนกว่าบาทเนี่ย
หนูหนูอาจจะเป็นตัวถ่วงพี่หรือเปล่า
เออ กูยังไม่ทันได้ขายเหี้ยอะไรสักบาทเลย มีแต่เสียตังค์เนี่ยไอ้เหี้ยทำเนี่ย ค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วสองแสนอัพ หายไปฟรีๆอ่ะ นี่แหละมันก็อย่างนี้แหละไอ้เหี้ย คนทำเมืองมันก็อย่างนี้แหละ เจ๊งก็ เจ๊งก็เจ๊งก็เจ๊งไงไอ้เหี้ยจะจะจะยังไงจะเยอะกับมันทำไมอะ เจ๊งก็คือเจ๊ง โอ้โอ้ว่าพี่พูดได้ก็ต้องใช้เวลาครับต้องต้องรอหาโอกาสดีๆ timing เหมาะๆที่ผมมีไอเดียอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดแล้วมันจะแบบ คนมาอะไรเงี้ยมันมันต้องรอ timing ตรงนั้น ผมคิดว่านะ อืม ถามว่างอมไหมก็งอมแหละแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ น่าจะสรุปผลได้แล้วก็คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ร่วมทางกันมาก่อน ว่าเรายังมีทางไหนที่ไปได้ไหม เพียงแค่ว่าเราแบบอาจจะต้องแบบแก้อะไรให้มันดีแล้วมาในชื่อใหม่ รอบหน้า แค่นั้นแหละมันก็มีแค่นั้นแหละเด็กๆชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ ฝืนได้แต่ก่อน แต่ก่อนยังแปดร้อยกว่าเลย จะฝืนยังไงผมคนเดียวนะเว้ยคนดูซัมเมอร์มันฝืนได้เพราะใคร มีผมมีนนท์ อืม แล้วก็ยังมีไดมอนด์เฮด Battle มีผมคนเดียวเลยตอนนี้ลุยอยู่คนเดียวช่วงแรกๆก็มีคนมาลุยช่วยอยู่แต่ แต่ระบบบั๊กเคี้ยไม่รู้เต็มไปหมดเลย ช่วงแรกก็มันก็ไม่มีใครโทษกันนะเมื่อวานคุยกันเบื้องต้นคุยกับช้าง ช้างก็ไม่โทษผมผมก็ไม่โทษช้าง คือ ของทุกอย่างเราก็ไม่ได้เสียไปนี่สคริปต์อะไรเราก็ยังอยู่มันมันเป็นเมืองพร้อมเปิดเว้ยอยู่ที่ว่าเราจะเปิดเมื่อไหร่หรือเราจะแก้ไขอะไรมันแค่นั้น
มันไปไงอ่ะหรือมันวับไปเอง
get feel ป่ะมึงลองคิดสภาพว่าถ้ามันมาแบบ ถ้ามันมาแบบนี้ตั้งแต่วันแรกๆอ่ะแล้วคนโดดร่มสองสามร้อยคนอย่างเงี้ยมึงว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ พอ get feel ป่ะ ต้องให้นักข่าวมาช่วยโปรโมทเมืองผมผมมองว่า ถ้าในมุมผมผมมองว่า ตอนนี้ ตอนนี้เราไม่ควรเดินเดินสวนกระแสเดินเดินสวนเลนสวนน้ำสวนเฮียอะไรเออเขาจะพูดว่าไงดีวะ ไม่ควรสวนกระแส ตอนนี้มันเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่แค่ว่ามันไม่ทันแล้ว ก็มันไม่ทันอ่ะมันไม่ทันก็คือไม่ทันอ่ะมันต้องมาในรูปแบบอื่นการโปรโมทแบบอื่น เราต้องยอมรับมันไว้ว่าเจ๊ง เข้าเนื้อเต็มๆรอบนี้เละ เอาที่พี่คิดว่าดีเลย จำตอนนั้นได้ไหมล่ะที่พี่บอกอะ ตอนนั้นคนเกือบสี่ร้อยเลยนะพี่แบบพี่ทำอยู่ของของพี่คนเดียวจำได้ปะ แต่คือแบบไอ้เหี้ยรถตำรวจก็อะไรแบบมันไม่อยากโทษกันอะเอาง่ายๆคือมันมัน ภาพพจน์เมืองมันดูไม่ดีใช่ครับ ไม่อยากโทษกันไม่อยากโทษกัน เดี๋ยวเราค่อย แก้ไขมันเนาะ ในตอนที่พร้อมในตอนที่ timing มันได้หรือจังหวะมันดีหรืออะไรเงี้ยเราค่อยทำมันก็ได้ ผมมองว่ามันแก้ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้เราอย่าไปฝืนมันเลยเชื่อผม เมื่อเมื่อคนเขา มองเมืองมันมันเสียก็อาจจะต้องตามตามนั้นไปก่อน ของพวกนี้มันไม่ได้ยากหรอกทุกคนเชื่อผมดิ โอ้ควยได้เพนไอ้เหี้ยคุณไม่เห็นได้ปืนได้เหี้ยอะไรเลย ปิดแล้วค่อยมาเปิดตอนพร้อมผมว่าตอนกระแสที่มันแบบดีๆอ่ะที่แบบว่ามันมีคนที่อยากจะช่วยทำด้วยอะไรเงี้ยผมคนเดียวทำไม่ได้หรอกผมคงต้องกลับไปแบบ รันซัมเมอร์ไปก่อนเต็มบบไปก่อน Battle League จะปิดหรอรอตั้งนาน ปิดดิครับมันไม่มีคนเล่นนะคนมันเคยมาเล่นแล้วมันเจอบั๊กมันไม่มาเล่นนะจะให้กูไปไงต่อ ไอสัตว์คนเล่นแบบห้าสิบคนเอาตังค์ไหนจ่าย ค่าเครื่องเซิร์ฟค่าแอดมินเฮียอะไรอะ อืม ไม่ไหวหรอกน้องเชื่อดิ เดี๋ยวมาในรูปแบบชื่อใหม่อาจจะเป็นเอ่อ Battle Community หรือ Battle City หรือที่อะไรก็ตามหรือเอ่อ อะไรก็ตามแต่มาแน่ รอก่อนนะเฮียกูขอหาแบบ หาแก๊งที่แบบว่ามาลงได้สักสิบแก๊งก่อนแบบแล้วค่อยเปิดทีเดียวพร้อมกันอะ ดิวมาแบบสิบแก๊งแล้วก็แบบ มาลงแล้วค่อยเปิดอะแบบที่ไม่ใช่แค่กูคนเดียวอะ เออ อ่าว่าสิบแก๊งแบบเข้ามาเล่นด้วยกันสนุกสนุกแบบมาทำด้วยกันอะแล้วก็แบบ ค่อยเปิดอะผมว่าสิบแก๊งอะรอด ถ้ามีสักสิบแก๊ง เพราะยังไงเราทำมาขนาดนี้ยังไงเราก็ได้เล่นอยู่แล้วครับ มันระบบอะไรมันมันเหลือนิดหน่อยครับนิดหน่อยมันมันไม่ได้ยากครับ ผมมองว่าตอนนี้มันมันมันฝืนไม่ได้ก็อย่าไปฝืนมันเลยมันมันจะเหนื่อยใจเปล่าๆเชื่อผม เอาตามที่ผมคิดนั่นแหละฝืนไม่ได้อย่าไปฝืน ตอน feel มาตอนคนเยอะๆมันมันพลาดไปแล้วก็อย่าโทษกันถูกไหมผมพูดถูกปะ ไม่จำเป็นต้องมานั่งโทษกันเว้ยมึงคนนั้นคนนี้เออมึงไม่ดีนั่นนี่ผิดนั่นไม่ต้องโทษกันอ่ะ อืม คอนเซปต์ยังไงครับคอนเซปต์ยังไงก็ run เมืองเล่นง่ายคอนเซปต์เดิมยังไงก็ run อ๋ออนาคตผมผมคิดไว้ว่ามา อาจจะแบบมีการรีไซเคิลมารอบนี้อาจจะแบบขึ้นแก๊งแล้วตีได้เลยครับใช่ของแจกหนักๆเร็วๆนี้แหละผมว่าปิดเทอมหน้านี่แหละ ขึ้นแก๊งก็คือใส่เลยอ่ะแบบตีได้เลยอ่ะ ยิ่งฝืนยิ่งหมดเยอะใช่ตอนนี้ก็สองแสนเกือบสามแสนละก็คิดว่ามันก็ คิดว่ามันก็หมดหมดเยอะแล้วอ่ะ มันมันมันก็หมดหมดเยอะแหละหมดเยอะจริง มันมันขาดทุนอย่างเดียวเลยอะแบบเละอะพูดตรงๆ คนที่เสียเงินก็ช้างพี่แล้วก็เพื่อนพี่ไอ้เหี้ยนั่นแหละไม่ค่อยได้มาหรอก หนูตกลงมาขึ้นไม่ได้มุดน้ำตายดิ กูหามันไม่เจอนะมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ จะได้ตัดปัญหาจากอะไรนะหัวพี่ไปด้วย อุ้ยเนี่ยวงบีบมึงดูระบบดิเนี่ย มึงมึงเห็นนะเนี่ยอันนี้คือวงกำลังบีบนะเว้ยเห็นนะ real time ขึ้นเลยเนี่ย มึงลองคิดดิ ถ้าสมมติว่าแบบแบบวันนั้นน่ะวันแรกที่เราเปิดแล้วคนมาเยอะๆแล้วได้ระบบแบบเนี้ยมึงลองคิดภาพตามพี่ดิ มันจะเป็นยังไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงลองคิดภาพตามพี่ดิ เออ เออแบบมันต้องมันต้องเป็นชื่อใหม่แล้วมันต้องมีแนวร่วมใหม่มันมันต้อง reset กันใหม่เว้ยพี่เชื่อพี่อาจจะเปลี่ยนแล้วจริงๆพี่เป็นคนไม่ได้ชอบสีฟ้าด้วย ส่วนตัวนะพี่พูดตรงๆ พี่เป็นคนไม่ชอบไม่ค่อยชอบสีฟ้าเท่าไหร่ สีที่พี่ชอบก็จะเป็นพวกเทา น้ำตาลส้ม เหลือง รอบหน้าอาจจะเป็นเหลืองก็ได้ ธีมเมืองอ่ะ มาใหม่รอบหน้าอาจจะไม่ใช่สีฟ้าแล้วล่ะ เดี๋ยวกลายร่างแน่นอนครับใจเย็นครับใจเย็นโปรเจกต์นี้พับไว้เดี๋ยวกลายร่างแน่นอน แล้วเราก็อาจจะต้องประกาศแบบตรงๆไปเลยว่าเจ๊งอ่ะเฮียไม่ได้อายเฮียอะไรหรอกเฮียเจ๊งก็คือเจ๊งแล้วก็ยกเลิกทุกอย่างบอกไปว่าเจ๊งครับเมืองเจ๊ง ไม่รอด แต่ปัญหาคือ กูรู้สึกดีตรงที่ว่า ทำไมไม่ลอง โปรโมทเมืองดูครับ โปรโมทไปแล้วครับมันไม่มีคนเล่นอะทำไงอะโปรโมทไปหลายรอบแล้วอะ โปรโมทไปแล้วโปรโมทไปแล้วไม่มีคนเล่น แล้วผมคนเดียวมันไม่ได้มี Impact ขนาดนั้นอะมันทำได้แค่รอบเดียวอย่างที่ผมบอกคนมาลองมันไม่ถูกใจมันก็ไป เขาไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่ารู้ดิทำไมจะไม่รู้ ประกาศหน้าเพจโพสต์หน้าเพจพูดทุกวัน มา stream ก็มา stream ให้ดูมันจะไม่รู้ยังไงใครจะไม่รู้อะ เอางี้ดีกว่า มันจะไม่เห็นจริงเหรอทั้งทั้งที่เพจแม่งก็แบบก่อนจะมาเล่นมันก็ต้องเข้าผ่านเพจถูกปะ ตอรอเขาก็ดีนะ ไม่เห็นโปรโมทเลย โปรโมทไปแล้วเยอะแยะเต็มไปหมดไม่เห็นกันเอง วิโรจน์มาเมืองรันผมว่าไม่อะไม่เกี่ยว เชื่อผมดิ โอ้ยมีมีบอกมีบอกวงถัดไปได้เฮียนึงนะ ต้องโปรโมทหลายๆช่องทางหน่อยพี่ กูก็ทำแล้ว ฮะ ไฮนี่ชนะ ไอ
พี่ชนะไหมอ่ะ
เอ่อไฮนี่ชนะไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไฮชนะเพราะว่าพี่กับมันตายมันมีสามคนแล้วพี่กับมันอะตายพร้อมกันเหลือหนู
จริงเหรอ
เออ
พี่หนูจมน้ำตายหนูอยู่นอกวงแล้ววงมันบีบอ่ะหนูเข้ามาหนูขึ้นไม่ได้อ่ะ แต่หนูไม่ได้อะไรเลยนะ
เหรอ
หรือได้กล่องฟรีสวิตเบดได้อะไรอ่ะ
มันบอก เออนั่นแหละหนูได้นั่นแหละหนูชนะเพราะว่าหนู ไม่ได้ตายไง
<laughs> สรุปแผนหนู work สุดเหรอ
คือพี่กับมันน่ะตายพร้อมกันอะ
หนู หนูพยายามปั๊มเฮนให้หนูไม่ตายอ่ะคือเลือดหนูลดไวมากอ่ะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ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 หนูเลยหนูเลยชนะไง
มันชนะแบบงงๆน่ะ แสดงว่าวันนี้หนูทำบุญมาดี
รออะไรอะพี่พี่ไปเหวี่ยงไม้ใส่กับมันปุ๊บ แม่งตายพร้อมกันเลย
สามคนอ่ะนะ
เออ
งั้นแสดงว่าพี่ก็เก่งเพราะว่าพี่ทำให้เขาตายได้สองคนอ่ะ
รออะไรอะ
หนูคิดว่ามันต้องไปเก็บลูกตรงริมน้ำอ่ะแล้วหนูก็ลงไปคิดว่าเป็นพี่สรุปมันเป็นฝั่งนั้นอ่ะ
ใช่ ไป แยกย้ายกลับซัมเมอร์ดีกว่าปะ
พี่ไปซัมเมอร์ต่อเหรอ
อืม
โอเคเจอกันซัมเมอร์